ต่อไปนะคะ ในหนังสือ Smile นะคะ หนังสือเรียนนะคะ หน้าที่ สิบเก้า นะคะ เรามาดูคำศัพท์กันต่อเกี่ยวกับสภาพอากาศที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปีนะคะ เรามาดูคำนี้นะคะ cloudy cloudy แปลว่ามีเมฆเยอะ มีเมฆมากนะคะ W ขึ้น W A R M นะคะ อ่านว่า warm warm แปลว่าอากาศอบอุ่น นักเรียนคงเคยได้ยินคำว่า warm up ร่างกาย เรามา warm ร่างกายก็คือทำให้ร่างกายอบอุ่นก่อนนะคะ stormy stormy แปลว่าพายุนะคะ พายุ เออกำลังมีพายุเข้าเลยตอนนี้นะ rainy อ่า เรารับรู้ไปแล้ว rainy แปลว่าฝนตกนะคะ snowy แปลว่าหิมะตกนะคะ อ่า ลองมาดูหน้านี้ดูนะคะ ลองมาจับคู่คร่าวๆดูว่า is it's cloudy it's cloudy it is cloudy นะคะ ย่อเป็นมีตัว s ตัวเดียวนะคะ it is cloudy อ่า มันมีอะไรเกิดขึ้น มันมีเมฆเยอะ เมฆมาก เมฆมาก อ่า น่าจะเป็นอะไรเอ่ย ก็ตรงนี้ใช่ไหมคะ เมฆมาก A ก็โยงมาใส่ตรงนี้นะคะ ต่อไป it's stormy มีพายุ มีพายุก็ตรงไหนคะ มีพายุ อ่า ตรงนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็โยงมา it's rainy อ่า มีฝนตก มีฝนตก โดยที่ไม่ได้มีสายฟ้าแบบนี้นะ ฝนตกเฉยๆนะคะ ก็โยงมาเป็นข้อสามใช่ไหมคะ It's snowy มีหิมะตก อ่า หิมะก็ ใช่ไหมคะ หิมะก็โยงไปข้อหนึ่งนะคะ It's warm อ่า อากาศอบอุ่นดี ก็โยงไปข้อสองใช่ไหมคะ